สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทาง H&G ค่ะ เราก็มีร้านอาหารแฟรนไชส์นะคะ ร้านญี่ปุ่นมา 4 ร้านด้วยกันนะคะ มีร้านราเมน ร้านยากิโทรินะคะ ร้านปิ้งย่างเนื้อวากิวค่ะ แล้วก็ร้านเทปปันสไตล์โอมากาเสะนะคะ ซึ่งแต่ละแบรนด์นะคะก็มีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะคะ อย่างร้านราเมนเองนะคะ ก็มีสาขามากถึง 633 สาขาที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ด้วยตัวน้ำซุปด้วยตัวรสชาตินะคะ ที่เป็นต้นตำรับจากโยโกฮาม่าเลยนะคะ ส่วนร้านคินซันค่ะ ร้านยากิโทรินะคะ ก็เป็นร้านที่มีน้ำซอสนะคะที่สูตรลับเฉพาะนะคะของทางร้านนะคะ ซึ่งการันตีว่าใครได้ทานเนี่ยก็ต้องบอกว่าอร่อยนะคะ แล้วก็อย่างร้านปิ้งย่างเนื้อวากิวนะคะ ก็เป็นร้านอาหารปิ้งย่างเนื้อวากิวระดับพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็ลักษณะของร้านนะคะ ก็จัดเป็นสไตล์คาเฟ่นะคะ เป็น1ต่อ1เตานะคะค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นร้านเทปันสไตล์โอมากาเสะนะคะ ซึ่งร้านนี้ค่ะก็โดดเด่นนะคะ อยู่ที่ตัวเจ้าของร้านนะคะ เป็นคนลงมือนะคะ คิดค้นเมนูอาหารเองทั้งหมด แล้วก็สะท้อนนะคะ ความเป็นแฟชั่นออกมาทางเมนูอาหารร้านอาหารนะคะ รวมไปถึงภาชนะจัดตกแต่งร้านต่างๆด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะทาง H&G เองค่ะ เราก็มีการนำตัวระบบนะคะ H&G Learning ค่ะ เป็นระบบที่จะมาช่วยบริหารจัดการนะคะ ธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยให้ได้มาตรฐานเดียวกันทุกๆ สาขาเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการงาน Operation นะคะ ที่จะทำได้ง่ายทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าการถ่ายทอดโน้ตฮาวเป็นภาพแล้วก็วิดีโอเนี่ยจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจโน้ตฮาวได้มากยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงจะช่วยลดค่าใช้จ่ายองค์กรได้ด้วยนะคะ
เป็นคนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นมาหลายเดือนแล้วก็เลยเห็นชอบในวัฒนธรรมของญี่ปุ่นด้วยครับก็เลยสนใจในอาหารของญี่ปุ่น